BLACKPINK คัมแบ็กสะเทือนโลก ปล่อย MV เพลง JUMP วิวพุ่ง 10 ล้านใน 5 ชั่วโมง
That prima donna spice up your life. My with me run up, jump. Watch me running up the place.
แฟนๆ ชาวเกาหลีแห่คอมเมนต์กันเพียบ พวกเขาจะรู้สึกยังไงกับเพลงนี้ ต้องห้ามผ่านคลิปนี้เลยค่ะ แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะสำหรับใครที่ดู MV เพลง JUMP นี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะ เปิดตัวแบบปังสุดสำหรับ MV เพลงใหม่ของสี่สาว BLACKPINK อย่าง JUMP ที่เพิ่งปล่อยออกมาเมื่อวันที่ 11 กรกฎาคม 2568 เวลา 13 นาฬิกาก็เรียกเสียงฮือฮาและกระแสการตอบรับแบบถล่มทลายจากเหล่า BLINK ทั่วโลก แค่ผ่านไปเพียง 5 ชั่วโมง ยอดวิวก็ทะลุ 10 ล้านวิวไปอย่างสวยงาม พร้อมขึ้นแท่นเป็นหนึ่งในเพลงที่เปิดตัวแรงที่สุดในรอบปีของวงการเคป๊อปปีนี้เลยก็ว่าได้ หลังจาก MV ปล่อยออกมา แฟนๆ ชาวเกาหลีแห่มาคอมเมนต์กันเพียบ พวกเขาจะรู้สึกยังไงกับเพลงนี้บ้าง พร้อมแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ
You should see me under these lights, on my tears, trying to I'm kicks in, I might stay through the night.
มาเริ่มที่คอมเมนต์แรกกันค่ะ ใครที่พร้อมจะสนับสนุน BLACKPINK ตลอดไปยกมือขึ้นเลยค่ะ คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ในที่สุดก็กลับมาทั้งวงแล้ว ขอบคุณ BLACKPINK มากๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ เพลง JUMP คือยุคใหม่ที่แตกต่างของ BLACKPINK และเรารักมันมาก คิดถึง BLACKPINK จริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอบคุณ BLACKPINK มากๆค่ะ คิดถึงสุดๆเลย ในที่สุดทุกคนก็กลับมารวมตัวกันแล้ว ดีใจมากจริงๆ ขอบคุณที่ปล่อยเพลงใหม่ออกมา หวังว่าจะได้เห็นพวกเธอทำกิจกรรมแบบนี้ต่อไปนะคะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ JUMP เท่มากเลยค่ะ ผ่านไปนานแค่ไหนก็ยังสมบูรณ์แบบเหมือนเดิม รักมากๆค่ะ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ท่าเต้นเพลง JUMP ดูสนุกมาก ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปนะคะ BLACKPINK เท่เหมือนเคยเลยค่ะ การกลับมาครั้งนี้ก็ยังดูเท่และทรงพลังเหมือนเดิมจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ BLACKPINK ประสบความสำเร็จจริงๆ แน่นอนว่าจะมีความสุขไปด้วยกันแน่ๆ ฉันจะคอยเป็นกำลังใจให้เสมอ ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ Oh my god BLACKPINK กลับมาแล้ว กรี๊ดแทบไม่ไหว เพลงนี้คือที่สุด ทั้งหน้าตาของจีซู แรปของลิซ่า เสียงของโรเซ่ ทัศนคติของเจนนี่ ฉันตกหลุมรักหมดเลย พวกเธอคือราชินีแห่งจักรวาล คอมเมนต์ต่อไปค่ะ BLACKPINK ทำได้ทุกแนวจริงๆ MV นี้ดูสดใหม่มาก ปกติเวลามองพวกเธอจะรู้สึกหรูหรา ดูดีมีระดับ แต่ MV นี้มันรู้สึกใกล้ชิดมากขึ้นเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ขอให้ BLACKPINK อย่าแยกวงเลยนะ ถึงอายุมากขึ้นเสียงของพวกเธอก็ยิ่งมีเสน่ห์ อยากฟังเพลงของพวกเธอไปอีกนานๆ เพราะเสียงของแต่ละคนเพราะมากเลย สู้ๆนะทุกคน บินให้สูงๆเลย คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ช่วงร้อนๆแบบนี้ MV นี้เหมาะกับเกาหลีสุดๆเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ทำไมมันสนุกขนาดนี้ดูแล้วหยุดไม่ได้เลย ฮ่าฮ่าฮ่า คอมเมนต์ถัดไปค่ะ นี่มันสร้างสรรค์และสดใหม่จริงๆ สมกับเป็น BLACKPINK พวกเธอไม่เคยทำอะไรซ้ำซาก แต่กล้าที่จะลองสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ เป็นเกิร์ลกรุ๊ปอันดับหนึ่งของเกาหลีที่น่าภูมิใจเลยจริงๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ ทั้ง 4 คนดูดีมากจริงๆ แนวเพลงนี้อาจจะไม่คุ้นสำหรับ BLACKPINK แต่พวกเธอก็ทำออกมาได้ดีมากเลย แถม react จากคอนเสิร์ตก็ดีมาก เพลงนี้เหมาะมากสำหรับเปิดตัวเลย คอมเมนต์ถัดไปค่ะ เป็นแฟนตั้งแต่เดบิวต์เลย และไม่เคยผิดหวังกับ BLACKPINK สักครั้ง เพลงทุกเพลงคือคุณภาพดีหมด ภายใน MV ก็ดีมาก BLACKPINK in your area
Blackpink in your area.
คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ดูมิวสิกวิดีโอแล้วมีความก้าวๆแบบสนุก เพลงก็ให้กลิ่นเทคนิคแบบที่นิยมในต่างประเทศ BLACKPINK กลับมาด้วยคอนเซปต์สดใหม่ที่ไม่เคยมีใน K-POP ดีมากๆ พอทั้ง 4 คนยืนด้วยกัน คือพลังงานล้นมาก คอมเมนต์ถัดไปค่ะ BLACKPINK ทำออกมาใหม่ตลอดเลย ดีมาก Pink Venom กับ Shut Down ตอนนั้นคนก็คาดไม่ถึงเยอะเพลงในตำนาน พอมาทำเพลงเดิมๆ อีกในรอบ 3 ปีมันน่าเบื่อไป เท็ดดี้ก็หายไปแล้ว ทุกคนก็ประสบความสำเร็จในโซโล่ด้วย การกลับมาครั้งนี้ถือเป็นการสร้างตัวตนใหม่ของ BLACKPINK ยุคที่ 2 ได้ดีมาก คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ฟังยิ่งเยอะยิ่งชอบ มิวสิกวิดีโอก็ใช้ฉากเกาหลีล้วนๆ ยิ่งดีเข้าไปใหญ่ BLACKPINK กลับมาในรอบหลายปี คือแบบเขย่าใจสุดๆ บ้าไปแล้ว คอมเมนต์ถัดไปค่ะ อยากให้ BLACKPINK อยู่กับ Blink ไปตลอดจริงๆ คือแค่คงคอนเซปต์เดิมก็ได้อยู่แล้ว แต่กลับมาแบบสดใหม่ขนาดนี้เพื่อให้ทุกคนได้สนุกในคอนเสิร์ตประทับใจมาก คอมเมนต์ถัดไปค่ะ MV สนุกมาก BLACKPINK ทำสไตล์แบบนี้ออกมาแล้วมันสดใหม่มาก ดีมากเลย คอมเมนต์ถัดไปค่ะ พวกคุณสุดยอดจริงๆ เป็นราชินีตัวจริงเลย รีบทำลายสถิติ และพุ่งทะลุเพดานกันเถอะ พวกคุณจะเป็นที่หนึ่งตลอดไป ฉันรักพวกคุณมากจนไม่รู้จะอธิบายยังไง MV ก็สวยมากๆ สมาชิกวงก็สวยมากทุกคน ขอให้เป็น BLACKPINK กับบิงไปตลอด และฉันจะสนับสนุนพวกคุณตลอดไป คอมเมนต์ถัดไปค่ะ ฉันดูคลิปนี้ไปแล้ว 20 รอบ และนี่คือรอบที่ 21 เพลงมันดีมาก ทุกอย่างมันสมบูรณ์แบบและเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์จริงๆ BLACKPINK in your area คอมเมนต์ถัดไปค่ะ โอ้ my god ต้องฟังผ่านหูฟังเท่านั้น เสียงเบสที่ไม่ได้ยินตอนเปิดลำโพงคือแบบสุดยอด โดยเฉพาะเสียงตุบตุบตุบกับเสียงทรัมโบน ตอนท่อนฮุกนี้แบบบ้าไปเลย ไปต่อที่คอมเมนต์ต่อไปค่ะ วันหนึ่งที่ฉันยิ้มได้เพราะดูมิวสิกวิดีโอของ BLACKPINK มาถึงแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า สนุกมาก เพลงแบบนี้ถ้าได้ฟังในคอนเสิร์ตคงจะบ้ามาก เพลงสำหรับเวิลด์ทัวร์ชัดๆ คอมเมนต์ต่อไปค่ะ แค่เพลงที่ปล่อยมาก่อนยังสนุกและดีขนาดนี้ เพลงที่กำลังจะออกมาข้างหน้าจะดีขนาดไหนเนี่ย หวังว่า BLACKPINK จะปล่อยเพลงดีๆมาให้ฟังอีกเยอะๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่แอดได้พาทุกคนไปส่องคอมเมนต์ของชาวเกาหลีแล้ว แต่ละคนคือมีมุมมองน่าสนใจไม่แพ้กันเลยจริงๆค่ะ การคัมแบ็กครั้งนี้ของ BLACKPINK ก็ไม่ทำให้ทุกคนผิดหวัง ทั้งคอนเซปต์ที่ชัด visual ที่เป๊ะ และพลังของ member ที่แต่ละคนคือแบกความแม่ไว้เต็มๆ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมชาวเกาหลีถึงออกมาคอมเมนต์กันรัวๆแบบนั้น เพราะมันทั้งว้าว ทั้งพีค และทั้งตราตรึง และเพื่อนๆล่ะคะ คิดเห็นอย่างไรบ้าง หลังจากที่ได้ดู MV เพลงใหม่ของ BLACKPINK แล้ว มีความคิดเห็นเหมือนกับชาวเกาหลี หรือคิดต่างก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
BLACKPINK in your area.